ปัจจุบันจุดหมายปลายทางยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ต้องมีประเทศไทยอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของพวกเขาอย่างแน่นอนครับ เมื่อเรากางสถิตินักท่องเที่ยวสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สูงถึง ยี่สิบแปด ล้านคน สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุดได้แก่ นักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย จำนวน สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันยี่สิบ คน ทิ้งห่างอันดับที่สองเป็นล้านคนอย่างประเทศจีนที่จำนวนนักท่องเที่ยว สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน โดยอ้างอิงข้อมูลจากรายงานจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทย เดี๋ยวเราลองไปดู สาม ปัจจัยหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียแห่มาเที่ยวไทยนะครับ ปัจจัยแรกได้แก่ ไกลแค่ไหนก็ใกล้ที่สุด พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยติดกับมาเลเซีย สี่ จังหวัด ได้แก่สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส ที่ด่านเบตง จังหวัดยะลา ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้ข้อมูลว่า วันธรรมดาจะมีชาวมาเลเซียข้ามแดนมาเที่ยวประมาณวันละ หนึ่งพัน คน แต่ถ้าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์จะมากถึง สองพัน คน โดยส่วนใหญ่จะเดินทางมาด้วยรถบัส รถตู้โดยสาร และรถยนต์ส่วนตัว ปัจจัยที่สอง ถูกดีเมืองไทย ในวันหยุดยาวของมาเลเซีย หรือเทศกาลท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะนิยมเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย เพราะค่าใช้จ่ายมีราคาที่ถูกกว่ามาก เมื่อเปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบิน กัวลาลัมเปอร์กรุงเทพ พบว่ามีราคาอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ในขณะที่หากชาวมาเลเซียเองต้องการเดินทางเที่ยวในประเทศ เช่น จากกัวลาลัมเปอร์ไปยังรัฐซาบาบนเกาะบอร์เนียว ต้องเสียค่าตั๋วประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และปัจจัยสุดท้ายนะครับ วัฒนธรรมบ้านพี่เมืองน้อง กินเมืองคอนนอนเมืองไซ ยังถือเป็นคำขวัญบ้านพี่เมืองน้องของชาวมาเลเซียและชาวไทย เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท สำนักงานกัวลาลัมเปอร์เปิดเผยว่า นักท่องเที่ยวชาวมุสลิมจากมาเลเซีย นิยมท่องเที่ยวในภาคใต้ของประเทศไทยด้วยเหตุผลทางวัฒนธรรม และอาหารที่คล้ายคลึงกัน โดยเฉลี่ยแล้วนักท่องเที่ยวหนึ่งคนจะใช้เงิน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อทริป โดยทั้งสามปัจจัยนี้นะครับ คือการคาดการณ์ของฝั่งไทยของเรา ว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวมาเลเซียถึงเลือกไทยในรายการแรกๆของพวกเขา ส่วนสาเหตุของชาวมาเลเซียที่เลือกเที่ยวประเทศไทย จะมีมุมมองเช่นไรนั้นรับชมได้ใน อี พี นี้กันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นทั้งหมดนี้แอดมินได้หยิบยกมาจากคลิปวิดีโอของชาวมาเลเซีย ที่ได้เผยคลิปวิดีโอและตั้งหัวข้อว่าทำไมหลายๆคนถึงมาเที่ยวเมืองไทย ไปเริ่มที่ความคิดเห็นท่านแรกนะครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า ประเทศไทยอาหารถูก โรงแรมถูก เสื้อผ้าถูก ขนส่งถูก เมืองไทยอะไรๆก็ถูกไปหมด มุมมองต่อมาชาวมาเลเซียได้กล่าวว่า ประเทศไทยเป็นสวรรค์ของอาหารราคาถูก และเป็นสถานที่ที่น่าสนใจ และมีอาหารที่ดีที่สุดในเอเชีย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าทำไมคนมาเลเซียถึงไปเที่ยวเมืองไทยเยอะนะล้อคำตอบง่ายๆคือค่าขนส่งถูกแค่นั้นแหละการเดินทางภายในมาเลเซียเองแพงมาก เม้นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อมาได้กล่าวว่าโรงแรมราคาถูกและอาหารราคาถูก เม้นต่อมาประเทศไทยเป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปและอเมริกาเพราะเป็นประเทศที่มีเสรีสำหรับสาวประเภทสอง เม้นต่อมาชาวมาเลเซียได้อธิบายว่ามาเลเซียมีราคาแพงเกินไปประเทศไทยราคาถูกเช่นโรงแรม เม้นต่อมาครับแต่ประเทศที่รับนักท่องเที่ยวมากที่สุดในอาเซียนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าประเทศไทยก็คล้ายกันกับบาหลีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวต่างชาติถึงชอบไปเที่ยวทั้งสองแห่ง เม้นต่อมาอาหารและที่พักก็ถูกเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสรีภาพและเป็นมิตรมาก ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อมาได้กล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมาก เม้นต่อมาราคาถูกและสวยงามคุณสามารถดูใน เฟซบุ๊ก ของฉันหากต้องการเรียนรู้การนำยานพาหนะของตนเองมาที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ส่วนชาวมาเลเซียท่านต่อมาได้เข้ามากล่าวว่ามาเลเซียต้องการสร้างรัฐปลอดภาษีเหมือนซาบาที่มีเกาะต่างๆที่น่าเที่ยวอยู่มากมายกระทรวงการท่องเที่ยวต้องลงพื้นที่เพื่อระบุทำเลที่มีศักยภาพในการเริ่มต้นโครงการและปรับภูมิทัศน์เป็นต้นให้แต่ละหมู่บ้านแต่งตั้งสองโครงการพร้อมกันเพื่อสร้างผลผลิตท้องถิ่นออกสู่ตลาด ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าพัทยาคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกเหมือนว่าอยู่บ้าน ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อมานักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยรู้วิธีกลับแต่นักท่องเที่ยวที่มามาเลเซียไม่สามารถหาทางกลับได้ เม้นต่อมาครับคนมาเลเซียไปเที่ยวไทยคนสิงคโปร์มาเที่ยวมาเลเซีย ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าชาวมาเลเซียจำนวนมากเดินทางมาประเทศไทยเพื่อการแต่งงาน เม้นต่อมาครับชาวมาเลเซียสามล้านคนเดินทางไปที่นั่นฉันรักประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมาได้เข้ามาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไทยถึงไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของต่างชาติขอบคุณครับสำหรับคำอธิบาย เม้นต่อมาครับนักท่องเที่ยวชาวยุโรปต้องการใช้เวลาในประเทศไทยนักท่องเที่ยวชาวยุโรปอยากสัมผัสธรรมชาติรวมถึงชาวมาเลเซียด้วย เม้นต่อมาครับ น่าเสียดายที่สถานที่สวยงามและอัศจรรย์ของมาเลเซียกลายเป็นของไทย ถ้าตามประวัติศาสตร์ที่แท้จริงที่ผ่านมา เม้นต่อมาได้กล่าวว่าคนอยากเห็นวัฒนธรรมดั้งเดิม มาเลเซียมีครบแล้ว เม้นต่อมาครับ เพราะพวกเขาเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมาก ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าคนไทยไม่น่าซื่อใจคดเหมือนชาติอื่น พวกเขาเป็นเจ้าของที่พักที่ดีเยี่ยมและมีลักษณะการต้อนรับที่โดดเด่น ซึ่งไม่มีใครเทียบได้ พวกเขาสามารถเข้มงวดเมื่อจำเป็นและผ่อนปลนเมื่อต้องการ คุณรู้สึกสบายใจได้ เม้นต่อมาได้กล่าวว่าฉันชอบไปที่นั่นเพราะความเป็นอิสระและความสวยงามของชายหาด ตลอดจนเอกลักษณ์ทางเชื้อชาติและศาสนาพุทธของพวกเขา ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อมาได้กล่าวว่าภาคใต้ของประเทศไทยเป็นดินแดนมาลายู เม้นต่อมาครับ มาเลเซียเปรียบได้กับกบในหม้อที่กำลังต้มอยู่ โดยอ้างว่าถูกก็เอาเงินไปให้ประเทศเพื่อนบ้าน พอเศรษฐกิจถดถอยก็โทษผู้นำ ทำไมไม่ส่องกระจกดูตัวเองที่กำลังเป็นบ่อนทำลายเศรษฐกิจของตัวเอง เม้นต่อมาครับ มาเลเซียเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน อินเดีย บังกลาเทศเข้ามาแล้วไม่กลับ เม้นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าไทยแลนด์เก่งเรื่องธุรกิจและวิธีเอาใจลูกค้าในระยะยาวทั้งเงินในกระเป๋าด้วย ไม่คิดราคาสูงหรือแพง เพราะรู้ว่าถ้าคิดราคาแพง ลูกค้าจากต่างประเทศจะไม่กลับมา ไทยคือ the best มีพลังแห่งแรงดึงดูด ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ไปเมืองไทยมา สิบเอ็ด ครั้ง อาจจะกล่าวได้ว่าฉันได้ไปทุกรัฐของประเทศไทยที่ยาวนานที่สุด ยี่สิบแปด วัน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ริงกิตที่ฉันใช้จ่ายในประเทศไทย ถ้าคุณถามฉันถึงปัจจัยหลักของฉัน เพราะอาหารอร่อยและถูกเมื่อเทียบกับมาเลเซีย รวมถึงโรงแรมด้วย ส่วนความคิดเห็นต่อมาจะเป็นความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านสุดท้าย ได้เข้ามากล่าวว่าประเทศไทยห้ามการตัดไม้ มาเลเซียสนับสนุนการตัดไม้ ได้รับผลกระทบจากการสูญเสียพืชและสัตว์ ประเทศไทยอยู่ใกล้ทะเล อาหารราคาถูก แต่มาเลเซียอยู่ใกล้ทะเลกลับมีอาหารที่ราคาแพงกว่า ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวมาเลเซีย ว่าทำไมคนมาเลเซียจำนวนมากถึงมาเที่ยวประเทศไทยนะครับเพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ